บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2566 ภายใน 31 มกราคม 2566 ใครได้สถานะนี้ถือว่าผ่าน ดูเลยคุณได้บัตรไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับมีสถานะใหม่ล่าสุด ถ้าเกิดว่าคุณได้สถานะนี้ภายใน 31 มกราคม 256 นี้แล้วก็คุณจะได้บัตรอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือถือว่าคุณได้บัตรนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานะนี้คืออะไรแล้วมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ในกรณีต่างๆ แล้วก็ภาพรวมต่างๆทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ เพื่อที่จะให้คุณได้บัตรในสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้นะฮะ สำหรับข้อมูลล่าสุดเลยนะครับ สถานะที่จะต้องได้นะครับ ในวันก่อนวันที่ภายในวันที่ 31 มกราคม 256 ก็คือวันที่ 31 มกราคมเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะได้สถานะนี้นะครับ มาดูกันนะครับ สถานะที่จะได้ก็คือสถานะ การผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ หรือว่าได้รับการผ่านคุณสมบัติครบทุกข้อนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยแล้วคุณสมบัติครบทุกข้อจะดูยังไง รู้ได้ยังไงว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ผมได้จะทำคลิปหนึ่งเอาไว้ให้คุณแล้วนะครับ ก็คือใครมี 6 ข้อนี้ไม่ได้บัตรในคลิปนั้นเนี่ยพูดถึงคุณสมบัติที่คุณจะต้องผ่านด้วยนะครับ ก็ไปเช็คได้เลยใน 6 ข้อในคลิปนั้นนะครับ ว่าคุณมีหรือเปล่า ถ้ามีคุณก็จะไม่ได้บัตร แต่ถ้าคุณไม่มีคุณจะได้บัตร หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิปนั้นเอาไว้ให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบดูให้เข้าใจก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปนั้นต่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสืบเนื่องกันนะฮะ ตรงนี้ถ้าคุณได้สถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็นะครับ คุณจะแต่ต้องได้สถานะนี้นะภายใน 31 นะครับ แต่ถ้าเลย ก็อันนี้เนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับต้องรอติดตามทางกระทรวงการคลังนะครับ ว่าเขาจะมีประกาศการ ประกาศผลหรือเปล่า เพราะว่ากระทรวงการคลังนะครับ ได้บอกว่า จะมีการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกกลุ่มเนี่ยซึ่งจำนวนเนี่ยก็คือมีมากถึง 44 ล้านกว่ารายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียน แล้วได้รับสถานะการผ่านที่ผมได้บอกเอาไว้ว่า 19 ล้านคนตรงนั้นนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้ หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ตรวจสอบข้อมูลและค้างไว้ในระบบ เช่นตรวจสอบแบบข้อมูลการสมรสหรืออะไรต่างๆ ก็รวมๆแล้วเนี่ย 44 ล้านกว่าคน ซึ่งถ้าคุณอยากจะรู้ว่า 44 ล้านคนนั้นจะเป็นคุณหรือเปล่าหลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้เหมือนกันนะ คุณก็ไปดูคลิปตรงนั้นได้นะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็แล้วแต่จะประกาศผลพร้อมกันและได้รับสถานะ ถ้าคุณได้สถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ อันนี้ คุณก็จะได้บัตรนะครับ เพราะว่า สถานะนี้เนี่ยเป็นสถานะที่สำคัญที่สุด คุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ผมแง้มให้ดูก็ได้นะครับ คร่าวๆก็คือ คุณมีรายได้ต่อปีเท่าไหร่นะฮะ มีบัตรเครดิตไหม ที่ดินของคุณเนี่ยมีเท่าไหร่ อะไรยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละฮะจะเป็นตัวชี้ผลชี้ชะตาเลยว่าคุณจะได้บัตรหรือเปล่า ดังนั้นสถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติสำคัญมากๆ แต่สิ่งที่ผมจะฝากเอาไว้กับทุกท่านนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้สถานะนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณไปนะครับ แนะนำวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ด้วยแถมไปนะครับ อันนี้คือระยะเวลาโครงการนะครับของภาพรวมทั้งหมดนะ ทุกท่านก็ได้ลงทะเบียนกันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ประกาศผลรอบแรกก็ 19 ล้านคนก่อนที่ผมเคยอธิบายไว้หลายคลิป แล้วก็ประกาศนะครับ พิจารณาคุณสมบัติก็คือตรงส่วนนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการยืนยันตัวตน แล้วก็เริ่มใช้บัตรในช่วงมีนาคม 66 นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดที่สำคัญภาพรวมนะทีนี้ พอคุณอยากจะรู้ว่าคุณจะได้สถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเลยนะครับกระทรวงการคลังได้บอกวิธีการนะครับที่คุณจะตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยมี 3 วิธีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปนะ3ช่องทางครับ โดยการตรวจสอบสถานะก็มีการช่องทางนะฮะในการตรวจสอบ 3 ช่องทางนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีช่องทางไหนบ้างนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยครับว่า 3 ช่องทางนี้คุณไม่ต้องทำทั้งหมดนะ คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่คุณสะดวกนะฮะ โอเค ช่องทางมี 3 ช่องทางนะครับในการตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติ 1 คือเว็บไซต์นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ทางการเลยนะฮะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทุกท่านก็เข้าไปลงทะเบียนนะครับ เว็บไซต์นั้นก็เป็นเว็บไซต์ที่ตรวจสอบ สถานะได้นะครับ ซึ่งคุณก็เข้าไปตรวจสอบได้เลยนะ แต่ผมฝากเอาไว้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีเว็บไซต์ช่วงนี้เนี่ยมีเว็บไซต์ปลอมอะไรระบาดกันเยอะดังนั้นเว็บไซต์ต้องเอาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือครับ ซึ่งผมได้เอาเว็บไซต์นะครับมาจากทางกระทรวงการคลังดังนั้นเนี่ยผมจะใส่เว็บไซต์นี้ไว้ที่ top comment ของคลิปนี้นะครับ แล้วก็คุณสามารถ top comment เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ คุณสามารถกดที่ ชื่อคลิปนะครับ แล้วรายละเอียดเนี่ยผมจะใส่ในเว็บไซต์ให้ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยพูดถึงวิธีการ ตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์ด้วยนะครับคุณจะได้รู้นะฮะ อันนี้คือวิธีที่ 1 ช่องทางที่1ครับการตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ อันที่ 2 เป็น 7 หน่วยงานนะครับที่ คุณได้ลงทะเบียนแหละ แต่ก็คุณสามารถไปตรวจสอบได้นะครับ 1 คือธนาคารออมสิน 2 ธนาคารธกสธนาคารเกษตรเพื่อสหกรณ์เกษตร 3 ธนาคารกรุงไทย 3 กรุงไทย 4 สำนักงานคลังจังหวัด 5 ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ 6 สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และ 7 ศาลา 7 ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับอันนี้ทั้งหมด 7 สถานที่คุณไปตรงไหนก็ได้ที่คุณสะดวกนะ อันนี้คือ ช่องทางที่ 2 ต่อมาช่องทางที่ 3 ก็คือ โทรศัพท์สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โทรไปได้เลยนะ อันนี้โทรได้เลย ก็คือ 02-109-2345 เวลาทำการ 8:30 ถึง 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ ก็ถ้าให้สรุปเลย 3 ช่องทางก็จะเป็น เว็บ เดินไป จุดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็โทร ครับ เว็บเดินโทร ทางเว็บไซต์จะเดินไปณจุดที่ รับการตรวจสอบสิทธิ์ คือจุดที่คุณลงทะเบียน หรือว่าจะโทรไปตามเบอร์ที่แจ้งไปนะครับ ก็ แล้วแต่คุณจะสะดวกนะครับว่าช่องทางไหนสะดวกและเหมาะกับคุณนะครับ และอย่างที่ผมบอกคุณเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับที่คุณสะดวกไม่ต้องไปทุกช่องทางนะเอาช่องทางที่คุณสะดวกนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกช่องทางเอาที่ทุกท่านสะดวกกันและกันทุกคนมีมือถือนะครับก็คือช่องทางทางเว็บไซต์นะฮะโอเคเราจะไปสอนกันนะครับ มาทบทวนกัน โอเคสำหรับวิธีการนะครับอันดับแรกเนี่ยคุณเข้าไปเว็บไซต์นะครับ welfare นะครับ .mo.go.th เว็บไซต์อย่างนี้เดี๋ยวผมจะใส่เว็บไซต์ให้ที่ผมได้บอกไว้ที่ top comment คอมเมนต์บนสุดของคลิปนี้ เวลาคุณกดคอมเมนต์มันจะขึ้นมาบนสุดเลยหรือว่ากดชื่อคลิปปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดคลิปคุณก็ดูอ่านเอานะครับมันจะมีผมจะใส่เว็บไซต์ไปตรงนั้นนะโอเค พอคุณเข้าเว็บไซต์เสร็จนะครับก็จะเป็นหน้าโครงการการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับระยะเวลาลงทะเบียนอะไรต่างๆข้อมูลอะไรต่างๆตรงนี้นะครับตามปกติจากนั้นนะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับระยะเวลาโครงการลงทะเบียนอะไรยังไงนะครับ แต่ให้คุณสังเกตตรงนี้นะครับตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเห็นไหมครับอาจจะขึ้นมาอย่างนี้เลยตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะฮะ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนให้คุณกดเข้าไปตรงนี้จากนั้นพอกดเข้าไปเสร็จนะครับก็จะพามาสู่หน้าอันนี้นะครับหน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนสิ่งที่คุณต้องกรอกก็คือนำบัตรประชาชนขึ้นมานะครับใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับแต่ตรงนี้นะครับจะมีกรณีพิเศษหลายท่านถ้าบางคนไม่มีวันหรือเดือนเกิดก็อาจจะใส่ปีเกิดอย่างเดียวก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอกดเข้าไปมันจะมีให้เลือกหมดเลยนะฮะ คุณก็เลือกให้เสร็จให้เรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะดูผมกดจริงเลยผมเคยทำคลิปหนึ่งอธิบายเอาไว้ในส่วนนี้นะว่าตรวจผลเนี่ยผ่านไม่ผ่านตรวจแบบพาไปกดจริงในเว็บเลยทำอย่างไรหลังวิดีโอนี้เนี่ยคุณไปดูได้นะผมจะใส่เอาไว้ให้นะครับวิธีการนะพาไปกดจริง นะโอเคครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเห็นไหมเห็นไหมก็เหมือนที่ผมบอกแหละใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับ ใส่ให้มันตรงตาม ของคุณนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันอิงกับทางข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของคุณนะเพื่อจะได้ตรวจสอบอย่างถูกคนและถูกต้องนั่นเองครับ พอใส่เสร็จไปปุ๊บนะครับจากนั้นนะครับให้คุณเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาของหน้าจอเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่าตรวจสอบข้อมูลนะฮะเขาบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับล่าสุดและยังไม่หมดอายุกรณีไม่ทราบวันเดือนเกิดกรุณาเลือกไม่ทราบวันเกิดไม่ทราบเดือนเกิดเห็นไหม มันมีให้เลือกตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับคุณตอนนี้คุณก็กดตรวจสอบข้อมูลตรงส่วนนี้พอกดตรวจสอบข้อมูลเสร็จจากนั้นนะครับเขาก็จะมีรายละเอียดบอกมาเลยนะครับในหน้าถัดไปนะครับว่าคุณได้สถานะ อะไร นะฮะ ซึ่งสถานะที่คุณต้องได้เพื่อที่จะผ่านเพื่อที่หัวข้อที่ผมบอกในคลิปนี้ก็คือสถานะ ผ่าน การ ตรวจสอบคุณสมบัติ ตรวจสอบ ซึ่งถ้าเกิดได้คุณได้สถานะนี้นะครับผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ก็ถือว่าคุณผ่านนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการตรวจสอบ อย่างง่ายมากๆเลยนะฮะก็ทำตามขั้นตอนเหล่านี้ได้เลยนะครับนี่คือทั้งหมดแต่ถ้าคุณอยากจะดูวิธีการตรวจสอบแบบพาไปชดมือจับมือทำเลยหลังวิดีโอนี้เนี่ยไปดูคลิปนั้นได้นะครับมีทำกดเข้าไปในเว็บไซต์ให้ดูด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็นี่คือเรื่องสำคัญที่นำมาฝากกันนะครับอย่าลืมนะฮะตรวจสอบแบบนี้และคุณได้สถานะตามที่ผมได้บอกก็จะได้นะครับ หรือว่าคุณจะไปตามจุด7หน่วยงานที่ผมเล่าให้ฟังหรือโทรไป call center ก็ได้นั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะสถานะที่คุณต้องได้คือสถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติวิธีการตรวจสอบก็เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้หมดแล้วทุกอย่างนะครับโอเคถ้าคุณยังมีข้อสงสัยในส่วนไหนนะพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้หรือกดชื่อนี้มาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ฝากเอาไว้สำหรับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่า คุณสมบัติมันต้องมีอะไรบ้างผมมีทำคลิปหนึ่งนะใครมีหัวข้อนี้ไม่ได้บัตรไปดูคลิปนั้นนะครับถ้าคุณ ไม่มีตามหัวข้อนั้นคุณจะได้บัตรนั่นเองนะฮะหลังวิดีโอนี้จะใส่เอาไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีคนที่จะมีโอกาสได้เนี่ยก็คือติดตามกันอยู่ 44 ล้านคนเลยไปดูว่าคุณมีโอกาสไหมหลังวิดีโอนี้เลยนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็มีข้อสงสัยได้เพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือกดชื่อคลิปนี้แอดไลน์มาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้ขอบท่านจากหัวใจ